บ้านลุงตู่
ใช่ครับ
ตรงๆไปทางนี้แหละ
อ๋อตรงไปเลยเนาะ
ครับใช่
เอาแล้วนี่จะไปไหนครับนี่ทำไมได้กำพร้าครับ
มาไหนก็
ทำไมได้กำพร้าครับจะไปไหนครับ
มึงเป็นไผวะ ฮะ อยู่ถึงมาแซงพ่อแม่กูได้ไหนพ่อแม่กูยังไม่ตายเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมบอกว่าคุณจะไปไหนทำไมถึงได้กำพร้า
กูไม่ได้กำพร้าพ่อแม่กูยังอยู่อยู่ปัจจุบันมึงไปเมืองบ่ฮะ มึงเป็นไผมึงเป็นไผกูถามเนี่ยมึงเอาบ่ฮะ
มันคนละความหมายครับผมแค่บอกว่าคุณจะไปไหนทำไมถึงได้กำ
แต่กูบอกว่าพ่อแม่กูยังไม่ตายไง มึงไม่คือมาสั่งพ่อแม่กูสิวะฮะมึงแจ้งไปได้ยัง
บ่ได้สั่งกูบ่ได้สั่งมึงเป็นแบบหยังมึงถึงกำมีดกำพร้าทำไมมึงถึงกำมีดกำพร้า มึงจะไปไหน
แล้วทำไมไม่บอกว่ากำมีดแต่ทีแรกวะ
กูคิดว่ามึงจะเข้าใจได้เนาะ มึงก็ว่าอย่างนี้อีกแล้ว กูหมู่บ้านนี้เป็นอะไรกันนักกันหนาวะ เออถามดีๆกูเลยเซ็ง